ทานะบารมีสัมปันโนทานะอุปบารมีสัมปันโนทานะปรมัตถบารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาบารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาศีลบารมีสัมปันโนศีลอุปบารมีสัมปันโนศีลปรมัตถบารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาบารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาเนคขมมะบารมีสัมปันโนเนคขมมะอุปบารมีสัมปันโนเนคขมมะปรมัตถบารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาบารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาปัญญาบารมีสัมปันโนปัญญาอุปบารมีสัมปันโนปัญญาปรมัตถบารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาบารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาวิริยะบารมีสัมปันโนวิริยะอุปบารมีสัมปันโนวิริยะปรมัตถบารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาบารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาขันติบารมีสัมปันโนขันติอุปบารมีสัมปันโนขันติปรมัตถบารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาบารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสัจจะบารมีสัมปันโนสัจจะอุปบารมีสัมปันโนสัจจะปรมัตถบารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบ กขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอธิฐานปารมีสัมปันโนอธิฐานอุปปารมีสัมปันโนอธิฐานปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะเมตตาปารมีสัมปันโนเมตตาอุปปารมีสัมปันโนเมตตาปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะ อุเบกขาปารมีสัมปันโนอุเบกขาอุปปารมีสัมปันโนอุเบกขาปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะทัสสะปารมีสัมปันโนทัสสะอุปปารมีสัมปันโนทัสสะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ นะมามิหัง สาธุ